สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงการที่ในที่สุดเนี่ยนะครับผมยูเครนนั้นก็จะได้รับเครื่องบินรบ F-16 แล้วนะครับ หลังจากที่ขอมาเป็นเวลานานมากๆเลย แต่ก็มีการคิดมีการทบทวนมีการไตร่ตรองอะไรกันอยู่นานเลยนะครับผมแต่สุดท้ายเนี่ยยูเครนก็กำลังจะได้เครื่องบิน F-16 ไปรบแล้วเลยครับผมโดยเครื่องบิน F-16 นี้นะครับก็เป็นเครื่องบินจากทางฝั่งอเมริกาถูกไหมโดยเรื่องที่เขากังวลในตอนแรกเนี่ยนะครับผมก็คือกลัวว่าปัญหาเนี้ยมันจะลุกลามมากขึ้นนะครับผมแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยการจะเตรียมตัวของทางฝ่ายยูเครนให้พร้อมเองเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเพราะว่าการฝึกฝนนักบินเนี่ยก็ใช้เวลานานนะครับผมแล้วนอกจากฝึกนักบินแล้วอ่ะก็ต้องมาฝึกคนที่ทำงานภาคพื้นดินด้วยนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงเรื่องรันเวย์เรื่องอะไรต่างๆ อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยมันต้องพร้อมหมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยต่อให้ทางยูเครนเนี่ยจะได้เครื่องบิน F-16 มาเนี่ยนะครับผมก็ต้องมีการเตรียมการอะไรกันอีกมากมายเลยนะครับกว่าที่จะสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง ตรงนี้เองเนี่ยก็มีเวลาเตรียมการค่อนข้างสั้นนะครับผมเพราะว่าจากการดูล่าสุดแล้วเนี่ยเครื่องบิน F-16 ล็อตแรกนะครับผมน่าจะมาถึงยังยูเครนเนี่ยนะครับในช่วงปลายเดือนกันยาที่จะมาถึงนี้ มันอาจจะสายไปกับการที่ยูเครนนั้นจะเตรียมการบุกโต้กลับครั้งใหญ่หรือเปล่านะครับผมตอนนี้เองเนี่ยการบุกโต้กลับก็เตรียมพร้อมที่เรียกได้ว่าแบบใกล้จะบุกเต็มทีแล้วถูกไหมบุกได้ทุกเมื่อเลยอะคือจะบอกว่าบุกพรุ่งนี้เลยเนี่ยผมก็เชื่อนะครับผมคือมันเหมือนรอจังหวะบุกละตอนนี้ทุกอย่างเตรียมการอะไรกันมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเองเนี่ยคาดว่าเครื่องบิน F-16 เองเนี่ยก็น่าจะมาได้ช้ากว่าการบุกครั้งใหญ่ครั้งนี้นะครับอาจจะเป็นการบุกครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า เดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับผมแต่เรียกได้ว่ายังไงซะถ้ายังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรตอนนี้เนี่ยน่าจะได้แน่นอนเลยครับแต่ตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าถึงแม้ว่าตอนนี้จะดูว่าได้แน่นอนนะแต่เรื่องแบบนี้เนี่ยมันเปลี่ยนกันได้ทุกเมื่อนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้อาจจะเรียกได้ว่าได้สัก 80% แล้วกัน ถ้าตราบใดที่เครื่องบินเนี่ยยังไม่ถูกส่งไปยังแผ่นดินยูเครนยูเครนยังไม่ได้รับมันเนี่ยนะครับผมก็อาจจะยังพูดไม่ได้ 100% นะครับว่าจะได้ก็เรียกได้ว่าอาจจะแบบแทบจะไม่มีโอกาสพลาดละกันนะ น่าจะได้ชัวร์ๆเลย แล้วทีนี้เองเนี่ยการส่งเครื่องบินไปยูเครนแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่อะไรไหมมันแตกต่างจากการที่อเมริกาเนี่ยส่งจรวดส่งไฮมาส่งแพทริออตส่งอะไรไปให้หรือเปล่านะครับผมขอบอกไว้เลยว่าต่างมากๆนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าน่าจะยกระดับความขัดแย้งมากขึ้นด้วยทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับผมก็เรียกได้ว่าจรวดหรือว่าอะไรที่ส่งไปเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับผมเป็นอาวุธที่ใช้ข้ออ้างในการที่จะเอาไปป้องกันประเทศได้ยังไงเลยครับเป็นอาวุธที่เอาไว้ป้องกันตัว คือแบบว่าส่งมาเนี่ยเพื่อให้ยูเครนป้องกันตัวเองจากการบุกของรัสเซียได้นะ แต่ในทางกลับกันเนี่ยนะครับผมถ้าส่งเครื่องบินรบไปเนี่ย fighter jet เนี่ยนะครับผมมันเป็นอาวุธเชิงรุกนะครับมันคืออาวุธที่เอาไว้บุกโจมตีเนี่ยนะครับผมมันอาจจะทำให้รัสเซียเนี่ยนะครับผมใช้ข้ออ้างตรงนี้ในการใช้อาวุธที่รุนแรงขึ้นกว่านี้หรือเปล่านะครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยอาวุธตอนนี้เองที่รัสเซียใช้มาเนี่ยก็แทบจะใช้กันมาหมดแล้วนะครับผมในอาวุธที่ยังอยู่ในเกณฑ์การทำสงครามปกตินะครับคือถ้าจะมากไปกว่านี้เนี่ยก็อาจจะเป็นระเบิดที่อาจจะรุนแรงมากกว่านี้มากๆจนมันอาจจะแรงเกินไปและเกินสเกลแล้วหรือไม่อาจจะเป็นนิวเคลียร์ tactical nuclear weapon อะไรแบบนี้นะซึ่งถ้าใช้เนี่ยรับรองว่านานาชาติเนี่ยต้องมีบทลงโทษให้กับรัสเซียมากขึ้นอีกแน่นอนเลยครับเพราะมันเป็นเหมือนการยกระดับสงครามไปอีกเลเวลหนึ่งเลยนอกจากนั้นเองเนี่ยจะเอาอาวุธเคมีอาวุธชีวภาพต่างๆเนี่ยนะครับมาใช้ก็ไม่ได้ถูกไหมอันนั้นเนี่ยถึงมีไว้ก็ไม่ได้ใช้นะครับผมเป็นอาวุธต้องห้ามเป็นอาวุธแบนไปทำให้ในตอนนี้เองเนี่ยคลังแสงของรัสเซียก็ร่อยหรอลงไปมากๆแล้วอเมริกาอาจจะได้ทีหรือเปล่าว่าเนี่ยเป็นเวลาที่เหมาะที่สุดแล้วนะครับผมที่จะต้อนรัสเซียให้จนตรอกนะครับผมก็ต้องใช้อาวุธที่มันหนักขึ้นรุนแรงขึ้นแต่ตรงนี้เองเนี่ยมันก็เป็นเหมือนการเล่นไพ่ที่เสี่ยงเหมือนกันนะครับเพราะว่ารัสเซียเองเนี่ยแม้ว่าในตอนนี้อาวุธจะเริ่มขาดแคลนลงเรื่อยๆถูกไหมในแง่มุมของอาวุธที่ใช้ได้แต่ถ้ารัสเซียทนไม่ไหวเนี่ยนะครับผมสถานการณ์มันหนักขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับรัสเซียเนี่ยอาจจะใช้อาวุธที่รุนแรงยิ่งกว่าเดิมแล้วมันจะทำให้สงครามเนี่ยลุกลามไปมากกว่าเดิมนะครับและการที่ถ้าเกิดมีการใช้ tactical nuclear weapon หรือว่าเป็นอาวุธหนักอะไรแบบนั้นมาเนี่ยนะครับรับรองว่าสงครามเนี่ยอาจจะบานปลายไปมากกว่า1แนวรบเลยด้วยซ้ำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยผมคิดว่าอเมริกาเองเนี่ยก็คงจะกำชับมาอย่างดีแล้วแหละครับผมว่าไม่ให้ยูเครนเนี่ยบินเข้าไปโจมตีในดินแดนของรัสเซียนะครับผมคือบินเข้าไปในซาโปริเซียโดเนสลูฮันเนี่ยอาจจะได้แต่ไม่บินเข้าไปยังดินแดนที่เป็นประเทศรัสเซียเลยเนี่ยห้ามนะครับผมเพราะว่าถ้าบินเข้าไปเนี่ยรับรองว่าเรื่องใหญ่แน่นอนครับเขาคงต้องมีการแบบแนะแนวอะไรกันมาก่อนแล้วล่ะเพราะถ้าทำขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเรื่องมันบานปลายกว่านี้แล้วมันจะยุ่งยากเลยนะครับผมทีนี้สงครามน่าจะจบยากเลยตรงนี้เองผมคิดว่าอเมริกาก็น่าจะต้องรีบส่งด้วยเหมือนกันแหละเพราะว่าถ้าอยากจะเล่นรัสเซียให้หนักก่อนที่จะหาข้อสรุปจบสงครามเนี่ยนะครับผมก็คงต้องทำตอนนี้แล้วเพราะในอนาคตเนี่ยในปีหน้าเองก็มีโอกาสที่สงครามจะจบลงมากๆเหมือนกันล่าสุดโจไบเดนเองเนี่ยก็เพิ่งล้มไปเองถูกไหมแล้วในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยนะครับผมดูเหมือนว่ากระแสของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็จะมาแรงมากๆด้วยและถ้าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้ตำแหน่งไปเนี่ยนะครับผมก็คาดว่ายังไงถ้าสงครามจบลงแน่นอนนะครับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะลดการสนับสนุนทางยูเครนลงและจบสงครามลงทันทีนะครับตรงนี้เองเท่ากับว่าอเมริกาเนี่ยมีช็อตอยู่ไม่มากแล้วล่ะถ้าจะไม่ไปรอลุ้นเอาดาบหน้าคือตอนนี้อนาคตไม่รู้จะเป็นยังไงจะจบหรือไปต่อแต่ถ้าจะเอาให้หนักสุดตอนนี้เลยอ่ะเอาแบบว่าเอาให้มันซัดๆไปเลยเนี่ยก็คงจะต้องรีบส่งทุกอย่างให้ไปในตอนนี้อะไรครับผมเพราะเดี๋ยวจะไม่มีโอกาสได้ส่งและถ้าต้องจบสงครามเนี่ยนะครับผมทางอเมริกาเองก็คงอยากจะเอารัสเซียให้มันเละที่สุดเลยครับให้กองทัพรัสเซียเนี่ยไปบุกใครต่อไม่ได้เลยแต่ก็เป็นการวัดใจเหมือนกันว่าในตอนนี้เป็นเหมือนช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อถูกไหมถ้าเกิดการโต้กลับของยูเครนขึ้นมารัสเซียจะใช้อะไรไหม เพราะว่ารัสเซียเองเนี่ยนะครับผมก็ต้องป้องกันแนวรับของตัวเองให้ใจจะขาดเหมือนกันรัสเซียเองเนี่ยดูไม่ได้มีเจตนาจะบุกอะไรเพิ่มมากแล้วละคงพอใจกับดินแดนที่ตัวเองได้มาแล้วก็คือโดเนสลูฮันซาโปริเซียแล้วก็ทางเคอร์ซอนนะครับคงไม่อยากได้อะไรเพิ่มและคงขออยู่แค่นั้นแหละก็เดี๋ยวคงต้องรอให้มันอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆถ้ายูเครนอ่ะบุกไปเรื่อยๆบุกไปเรื่อยๆเนี่ยเจาะแนวรับไม่แตกนะครับผมก็คงต้องได้มีการเจรจากันนะครับแต่เป็นว่าในการส่ง F-16 ไปเนี่ยถือได้ว่าเป็นไพ่ที่สุ่มเสี่ยงเลยอาจจะเกิดทำให้มีสงครามที่รุนแรงมากกว่าเดิมอีกได้หรือในทางกลับกันถ้ามันไม่ได้เกิดขนาดนั้นอาจจะเป็นความได้เปรียบของทางอเมริกาอาจจะเป็นความได้เปรียบของทางยูเครนที่สามารถทำลายกองทัพรัสเซียได้มากขึ้นก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงท่านผู้ชมคิดว่าไพ่จะออกทางไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ History World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรืออะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้เลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมทุกคนวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิปหรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดูซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลยซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆจากหลายสายงานอาชีพมากๆเลยตั้งแต่การเขียนโปรแกรมการตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละจนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวันเรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ตามความต้องการของตัวเองเลยซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด 50% สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ1ปีเรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย 9,948 บาทแต่เราให้ส่วนลดไปเลย 50% เหลือเพียง 4,974 บาทเท่านั้นเองเพียงแค่คุณใส่โค้ด AFFX History W นะครับผมตามนี้เลยก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันทีหรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด AFFX History W1 ลดไปเลยนะครับผม100 บาทจากคอร์สไหนๆก็ตามคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆอยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากกันเพียงเท่านี้แล้วกันขอบคุณมากเลยครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ